อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มการใช้งานโปรเจกต์ Node นะคะ โดยเข้ามาที่ ซี เอ็ม ดี แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าอยู่ใน Drive C นะคะ เออเราก็จะทำการอ่า make node ขึ้นมานะคะ ก็คือพิมพ์ mkdir test node นะคะ ขึ้นมาอ่าการสร้างโปรเจกต์ Node ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะ cd test node ค่ะ อ่ะแล้วก็เราจะมาเช็คเวอร์ชันของ Node อีกรอบนะคะ โดยการพิมพ์อ่า node ลบ v ค่ะ อ่ะ มันก็จะขึ้นเวอร์ชันนะคะ แล้วก็อ่า npm ลบ v อีกรอบหนึ่งค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ initial อ่า test node นะคะ เป็น npm init นะคะ เพื่อทำการอ่าไว้ check up โปรเจกต์เบื้องต้นนะคะ อ่า แล้วก็จะ enter อ่า ดูเวอร์ชันอ่า อันนี้ก็สามารถข้ามได้ก่อนนะคะ อ่า อันนี้เราก็เป็น index dot js นะคะ แล้วเราก็กด enter ลงมานะคะ test node เรายังไม่ได้ใช้เนาะ git อ่า พวกนี้ก็ข้ามค่ะ อ่ะ ทีนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็กด enter ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่า เราจะเห็นว่ามันมีไฟล์ใหม่ที่เป็น package dot json นะคะ อันนี้เราก็ไว้เก็บพวก config file ของ Node นะคะ ที่ Node ทำการเรียกใช้งานนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นแพ็กเกจเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำทำการติดตั้งตัวแพ็กเกจเสริมนะคะ ก็คือ npm install นะคะ อ่า แล้วก็ save ค่ะ mysql อีกตัวหนึ่งก็เป็น express ค่ะปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลเรื่อยๆนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ก็จะมีพวก node module ต่างๆนะคะ ที่ถูกที่ถูกโหลดเก็บไว้ในเครื่องนะคะ แค่นี้ก็นำไปใช้งานได้แล้วค่ะ